ว้าว นี่เกมอะไรเนี่ย คนเล่นเยอะจังเลย Anime Defenders เกมนี้เป็นเกม Anime Tower Defense ใช่คุณผู้ชมครับในโลกของ ยังถือว่ามีเกมแนว Anime Tower Defense น้อยอยู่ เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มเกมแนวนี้เข้ามาในแพลตฟอร์มให้มากกว่าเดิมนะครับ เพื่อเป็นการสนองตัณหาของน้องๆเด็กหน่อยสุดวีบ
แต่พี่ครับผมเบื่อเกมแนวนี้แล้วอะ
No would win no no I don't care ถ้าเกมนี้คนเล่นเยอะ แสดงว่าเกมมันก็ต้องมีดีของมันจริงป่ะ อย่างแรกเลยข้อดีที่ผมเห็นนะครับ แสงสวยมาก โอ้โห เกมนี้แสงโคตรสวย โคตรไฮเทค คิดถึงยุคแบบ cyberpunk คุณผู้ชม ส่วนอันนี้เป็นตัวละครฟรีที่เขานั้นสุ่มให้ผมมานะครับ คือเป็น Dragon Slayer แต่ผมไม่ได้อยากได้เขาไง ผมอยากจะได้ตัวใหม่ ผมมีเพชรติดตัวในตอนนี้มากถึง สองร้อย เพชร เปิดที่สี่รอบ Are you kidding me? อ๋อเพชรโคตรแพง คุณผู้ชม แปดร้อย Robux คุณจะได้แค่ เก้าร้อยห้าสิบ gem หมายความว่าคุณสุ่มได้แค่ เท่าไหร่เอง ยี่สิบ รอบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ยี่สิบ รอบของผมจะต้องเป็น ยี่สิบ รอบที่เรียกได้ว่า High Quality นะครับ ผมจะทำการซื้อ Super Luck ไปด้วย เรานั้นจะได้โชคคูณ สาม แบบ หนึ่ง ชั่วโมงคุณผู้ชม แล้วก็บวกคูณ สอง ไปอีก หนึ่ง ชั่วโมงด้วย เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูโอกาสที่เราจะได้กันนะครับ โอกาสที่เราจะได้ Legendary มี สองเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยๆ ถ้าผมได้ Legendary ผมน่าจะพอใจละ หรือถ้าจะแบบว่าดีใจมากๆเลยต้องได้ตัว Mythic เอาล่ะ เปิดไปเลย สิบ อันแบบเบาๆ เรียบร้อย Mythic มาแล้วตัวแรก rare What was that คุณผู้ชม เฮ้ย ห้าร้อยเพชรกู หรือว่าเราเล่นธรรมดาเราได้เพชรเยอะกว่าวะ เยอะกว่าเติมไหม ผมไม่รู้ เอาอีกทีหนึ่ง Legendary ต่ำๆ นี่ไง Legendary มาละ เรียบร้อย ยังดีที่ได้ Legendary คือตัว Mythic มันเป็นตัวอะไรอ่ะ เป็น free friend เหรอคุณผู้ชม ใช่ไหม คือผมไม่เคยดูนะครับ แต่ว่ามันเด้งขึ้นหน้า feed ใน Facebook กูบ่อยๆ แล้วกูรู้จักชื่อเธอ หรือเผลอๆชื่อเธออาจจะไม่ใช่ชื่อที่กูพูดด้วย และนี่ในชีวิตนี้กูรู้อะไรบ้างวะเนี่ย ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ไม่เป็นไร เปิดอีก ผมจะได้ตัวจอมเวทมา ใน สาม สอง หนึ่ง ปั๊ม ใน สาม สอง หนึ่ง กูเกลียดเกมนี้ คุณผู้ชมผมเชื่อเว้ย ผมเชื่อว่าเธอนั้นรอผมอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าตัว Mythic นั้นรอผมอยู่ เอลวิสาด ได้โปรดเถอะ Mythic เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้พระเจ้า นั่นมันอะไรนะ Legendary ซ้ำกันกี่ตัวคุณผู้ชม มันผมไม่ได้ตัวนั้น ไม่ได้ตัว mythic โอ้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 โอเคเจ๊งคุณผู้ชมครับหมดตัวกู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 หมดตัว
Nope, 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 nope.
สิ่งที่น่าสนใจของเกมนี้นะครับคือ stat มันไม่เท่ากันด้วยนะ เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยคุณผู้ชม มันมีค่านี้ต่างกันอะไหนดูดิเกมเป็นไงวะ อยากจะรู้จังเลยทำไมคนถึงเล่นเยอะ อืม กดเริ่มสตาร์ทเกม โอเค Windmill Village ผมจะเอาตัวนี้ออกมา เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวที่กูนั้นสามารถเอาออกมาได้ จัดไปเลยซันจิโอ้โว้ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไป คือแอนิเมชันมันเทพนะครับ ไม่ใช่เทพแอนิเมชันมันเท่ เดี๋ยวคุณดู ว้าไปตบ ว้าไปที่ตีนที สุดยอดมาก damage น้อยมาก แต่ไม่เป็นไร เราเชื่อมั่นในตัวนายเพื่อนว่านายนั้นจะสามารถเคลียร์เจ้าพวกลูกกระจอกได้แบบรวดเร็วมาก เพราะฉะนั้นกด skip เลย <laughs> กูกด skip เลย แล้วก็เอาตัวนี้ออกมา legendary ไง มึงเจอกู ตัว legendary อยู่ในการ์ตูนเรื่องอะไรกูยังไม่รู้เลยคุณผู้ชม แกเป็นใครวะเนี่ย น้องๆสามารถพิมพ์ไว้ได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์ว่าเจ้าหมอนี่นั้นอยู่ในการ์ตูนเรื่องอะไร และแน่นอนว่าผมนั้นจะไม่อ่าน ดูความเบียวที่เกมนี้นั้นมอบให้กับเราคุณผู้ชม ผมรู้สึกบ้าการ์ตูนขึ้นมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราอัปเกรดเขาดีกว่า แล้วก็โอเคเงินกูอัปเกรดมีไม่พอ เฮ้ยผมเทพเกินไปแล้วอ่ะคุณผู้ชม ผมมีตัว legendary อ่ะตั้งแต่แบบ wave แรกอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าพวกนี้มันสู้ผมไม่ได้หรอก มีกี่ตัวน่ะ I don't care skip แม่งเลยคุณผู้ชม เก่งเกินไปแล้วนะเอาละอัปเกรด พันแปดคราวนี้ ไปเลยซันเจ ฉันเลือกนาย อัปเกรดนายอีกรอบหนึ่ง อีกตัวหนึ่งผมยังไม่ได้เอาเข้าออกมาเลยคุณผู้ชมครับ Dragon Slayer นะครับ No one care แหมล้อเล่น อย่าเพิ่งเสียใจไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้มันโจมตีแบบทางตรงเหรอวะ ถ้าทางตรงแบบนี้ผมเอาวางไว้ตรงนี้เลยดิ โจมตีแบบทางตรง โอ้ มันไม่ตรงอ่ะ แป๊บนึงอย่างนี้ผมต้องปรับให้มันแบบโจมตี ตรงด้านหลัง เพราะมันจะได้โจมตีแบบทางตรง เดี๋ยวดู พัมอู้ อู้รุนแรงนี่หว่า นายเก่งกว่าซานเจกูอีก <laughs> ซานเจพี่ซานจิ มันมีทั้งหมดกี่ขั้นวะเนี่ย เขาเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วคุณผู้ชม เขาไม่พ่นไฟ เขาไม่พ่นไฟแล้วนะครับโหเซ็งเลยอะเฮ้ยมันมีกี่ขั้นวะเนี่ย นี่ผมอัปเกรดไปหกขั้นแล้ว นี่ห้าขั้น อันนี้ก็ห้าขั้น ผมงงนะครับว่าเกมนี้นั้นตัวละครมันมีอยู่กี่ขั้น เพราะปกติเกมแนว Tower Defense ที่เราเล่น ตัวละครที่เราได้มันมา สูงสุดจะมีประมาณ สามสี่ ขั้นนะครับ แต่อันนี้คือ ขั้นที่หกเหรอ เฮ้ย มันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจนะครับ ของการแบบพัฒนาตัวละครเว้ย เอาละผมจะอัปเกรดตัวนี้ เพื่อไม่ให้มันน้อยหน้าเนี่ย เห็นไหมอัปเกรดขั้นที่หก โอเค อัปเกรดเต็ม max แล้ว เต็ม max อยู่แค่ตัวเดียว คุณผู้ชม เล่นจนจบเกมแล้ว กูยังเอาตันได้แค่หนึ่งตัวเอง คิดเอาแล้วกัน แสดงว่าตัวที่ผมมีนั้นโหดมากๆ Iron กัปตันเหรอวะ มึงเจอ Iron Chef กู ปั๊ม ปั๊ม ทุกคนลุมมันเร็ว ลุมมันเร็ว โอ้ย เอาว่ะ Iron กัปตัน เฮ้ย มันจะออกนอกวงแล้ว พี่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสิ พี่เป็นตัวเดียวที่ได้รับการอัพเต็มนะเว้ย เออ ตายหายสาบสูญเลย Oh my god ฉันได้ currency หนึ่งร้อยสิบ ถือว่าเยอะไหม เยอะนะ เยอะมาก เออ ตอนนี้ผมพยายามไปหาโค้ดฟรีนะครับ ในอินเทอร์เน็ต แต่ปัญหาก็คือการที่คุณจะใส่โค้ดฟรีได้ คุณแม่งต้องเวลแปดก่อน แล้วกูเวลหนึ่ง Oh my god give me free friend ขอร้อง give me free friends ผมไปเล่นมาจนผมนั้นได้มาเก้าร้อยเพชร
ปัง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 
เป็นไง
ปังปังปัง
free friend กูอยากตาย ประสบการณ์การเล่นกับคนอื่น ถามว่าผมนั้นรู้สึกยังไง รู้สึกว่าผมนั้นกลายเป็นไอกระจอกคนหนึ่งที่ไม่ได้มีตัวที่เก่งกาจเลย คุณผู้ชมดูเจ้าหมอนี่นะครับ แค่ตัวนี้ตัวเดียว damage เกือบหกร้อยและเจ้าหมอนี่กู damage สองร้อยเก้าสิบเฮ้ยผมมันก็แค่กระจอกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าจะสู้คนอื่นไม่ได้ เพอเพอกูน่าจะเอาบอสไม่ลงด้วย เฮ้ย หรือว่าอาจจะเอาลง เอาลงแหละ นะ มีตัวเทพทั้งสองตัว guys look at that ว่าแต่มึงปั๊มลูกมาจากไหนวะ เจ้าหมอนี่นะครับ มันยืนก็ผมเอาหัวผงกแบบนี้ตั้งแต่ตอนเริ่มเกม จนถึงท้ายเกม และตอนนี้คอเขาล็อกแล้ว เฮ้ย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  What the hell is that?
I got you, homie.
โอเค พวกนี้ตายหมดยัง โอเค ตายหมดแล้ว ก็ชนะแบบงงๆอยู่ดี สิ่งที่เราต้องการคุณผู้ชมครับ สิ่งที่เราต้องการจริงๆจากเกมนี้คือ อี เอ็กซ์ พี guys ซึ่งมันหายากมาก กูไม่รู้จะทำยังไง เอาล่ะกดเคลม เรียบร้อย complete หนึ่ง challenge กูทำเสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย อ๋อ รู้ว่ามันให้เรา complete challenge ตรงนี้วะ ผมว่าอาจจะเป็น challenge ตรงนี้ ซึ่งดูจากสภาพแล้ว เราน่าจะตายห่าอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าเราเลเวลน้อยเกินไป แต่รู้อะไรไหม ผมสู้เว้ย ดู ผมสู้ ว้าว look at that คุณผู้ชมหนึ่ง challenge easy กด skip รัวๆ มันมีเกาะด้วย แบบนี้มันหมายความว่าไงวะ ผมว่าผมสามารถเอาชนะได้อยู่คุณผู้ชม ถ้าเริ่มจากการที่ผมนั้น เออใช้เทคนิคเก่าที่ผมผ่านด่านแรกๆ ผมคิดว่าผมเอาชนะได้อยู่ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ดูแล้วนำไปใช้พวกเด็กน้อย ดูดูดูกลัวโคตรเก่งโคตรเทพโคตรอันตราย เรียบร้อยอัปเกรด เป็นไง เอาชนะได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรว่าวิ่งวิ่งแบบนี้ เป็นชุดเกราะป้องกันบอกเลยทำอะไรกูได้ไม่เยอะหรอกกลัวเก่งเกินไป พระเจ้าช่วย กูจะไหวไหมวะเนี่ย คุณผู้ชมบอสมาแล้วนะครับ ผมเริ่มอยากจะได้ตัว Legendary ตัวใหม่ซะแล้ว ดูก่อนว่าไหว <laughs> แม่งไม่น่าไหวว่ะ เฮ้ย เลือดเจ็ดพันแค่เจ็ดพันเลยเหรอ เฮ้ย ใจเย็นดิพี่
What am I gonna do?
Damage แต่ละตัวกูแค่สามร้อยมึงเอาตัวเจ็ดพันมาให้กูฆ่ามันขอร้องฆ่ามัน ไอ้เจ้าหมอนี่คือ มึงช่วยออกกำลังได้ไหมคือ damage เขาน้อยมากคุณผู้ชมขายทิ้ง พอขายทิ้งเสร็จปุ๊บ up up ไม่ได้ เงินไม่พอ คุณผู้ชมกูแย่ละ คุณผู้ชมกูแย่มากๆแล้ว เฮ้ย มันหนีออกไปได้ แป๊บหนึ่ง ถ้ามันหนีออกไปได้ขนาดนี้แล้วเราก็ ผมต้องเอาตัวนี้ออกมาช่วยด่วนๆด่วนๆเลย แล้วหวังว่าหมอนี่นั้นจะช่วยหยุด มันให้เข้าเส้นชัย Stop หยุดเข้าเส้นชัยเดี๋ยวนี้นะ Oh my god please dude please อะแบบนี้ ผมว่าเราไหว คุณผู้ชม ผมว่าเราไหว เฮ้ย โกเราอยู่ตรงนู้นใช่ไหม Not enough yen What do you mean โอ้โห คุณผู้ชม มันจบละ คุณผู้ชมครับ มันแปลงร่าง มันแปลงร่างกลายเป็นรถ คุณผู้ชมดู มันแปลงร่างกลายเป็นรถ หลับตา คุณผู้ชม หลับตา ผมชนะแบบนี้ ไม่ว่าคุณจะพูดยังไง แต่ผมชนะแบบนี้ อย่างน้อยๆ กูชนะใจตัวเอง โอ้ quest กูไม่เสร็จเลยเนี่ย หมดกำลังใจในการเล่น this game โอเค Legendary Shinobi From สาม หรือทางที่ดีผมจะได้ปลูกกราฟมา เจ็ด ตัว ผมสุ่มได้ เจ็ด ตัว ตัวแรก Epic ตัวที่สอง Rare คือคุณสามารถดูจากสีมันได้อะคุณผู้ชมนึกออกปะเนี่ยไอถ้าเป็นสีแบบจืดๆชืดๆแบบนี้คือตัวกระจอกนะครับ
Nope.
และดูเหมือนว่ามันจะกระจอกหมดเลย ใช่
Nope.
กูเริ่มจะหมดแรงในการเล่นเกมนี้
Nope.
ถ้าอีกตัวหนึ่งผมไม่ได้ Legendary ผมหมดแรงทันที โอเคพอนะครับ ผมเล่นเกมนี้มาชั่วโมงครึ่ง แล้วสิ่งที่ผมได้คือความเจ็บปวดระดับสุดยอด ดวงผมนะครับ ไม่เคยเข้าข้างเลยในด้านการเปิดกาชา เกลือทุกรอบ